สำหรับคลิปนี้เราจะมาสร้าง Topical Map SEO ด้วย ChatGPT กัน แต่ว่าก่อนที่จะพาทุกคนมาสร้าง Topical Map ด้วย ChatGPT เนี่ย ผู้ฟังในที่นี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้จักตัว Topical SEO เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันมันคืออะไร ก็ Topical Map เนี่ยมันย่อมาจาก Topic SEO มันย่อมาจาก Topic เพราะฉะนั้นมันก็คือการทำ SEO โดยที่เราจัดแผนการในส่วนของ Topic ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูลองดู Mind Map ของตัว Topical SEO กัน ก็คือสมมุติว่าถ้าเราจะทำเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ SEO เราก็สามารถจะสร้าง Category เช่นอย่างในกรณีนี้ก็จะมีตัว On Page Off Page Keyword Research Technical SEO และแต่ละ Category ก็แยกออกไปเป็น Topic แต่ละอัน มันก็คือพื้นฐาน SEO ในการที่เราจะสร้าง keyword ที่เป็นในเชิง Keyword Sitemap อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็เมืองนอกเขานิยมเรียกว่า Topical ทีนี้ลองมาดูตัวที่ Advanced มากกว่านี้กันก็คือตัวนี้ อย่างในที่นี้เนี่ยมันก็จะแยกหมวดหมู่เป็น Software Health Economy Education ทีนี้ก็แยกไปอีกสมมุติแยกเป็นตัว education ก็จะแยกได้เป็นอีก reading อะไรต่างๆ เป็นตัว course แล้วมันก็สามารถแยกย่อยเข้าไปอีกเป็นในส่วนของกลุ่มต่างๆ ซึ่งในที่นี้เราก็สามารถมันก็แล้วแต่ความที่จะแยกย่อยได้ว่าเราจะขยายตัว keyword ในเว็บไซต์ของเรามากน้อยแค่ไหน ทีนี้ในส่วนของ Topical SEO เนี่ยจริงๆก็ได้รับอิทธิพลมาจาก Corey ซึ่ง Corey เนี่ยก็เป็นนักทำ SEO ที่เราจะเห็นบ่อยๆใน YouTube ของเมืองนอก แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง Topical เนี่ยบ่อยมาก อย่างในที่นี้ก็จะมีเรื่องของการที่สร้างทำ Topical Authority ด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยว่ากัน ถ้าใครสนใจก็เข้าในเว็บไซต์ของ Holistic SEO แล้วก็ดูในส่วนของ YouTube หรือเข้า YouTube ของ Corey ก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง Corey ก็จะพิสูจน์มาให้เราเห็นบ่อยๆอยู่แล้วว่า Topical หลักการ Topical เนี่ยมันสามารถที่จะได้ผลจริงนะ มันมี traffic เกิดขึ้น มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้จริงๆ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็คือการทำ on page การทำเว็บไซต์ที่เน้น on page อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการที่ฉลาดในเรื่องของการกำหนด mind map ในเชิง keyword มาก่อนนั่นเอง โอเค ทีนี้พอเรารู้จักในส่วนของ Topical Map แล้ว ก่อนที่เราจะไปใช้งาน ChatGPT สิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็คือ แล้วสมมุติว่าผมจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา 1 เว็บไซต์เนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ได้ไวที่สุดก็คือการที่เราไปเช็คคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเราจะลองมาใช้ Topical ก็คือการ hack Topical SEO เว็บไซต์อื่น ทีนี้ hack Topical เว็บไซต์อื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่จะรู้คือเราต้องการที่จะรู้ในส่วนของ Sitemap ตรงนี้ Sitemap เป็นสิ่งที่ส่งให้กับ Google รู้ว่าโครงสร้างเว็บไซต์ของเราคืออะไร เพราะฉะนั้นการที่เราดู Sitemap เนี่ยแล้วเว็บไซต์ที่มี Sitemap เรียงกันได้อย่างสวยงามอาจจะขอย้อนกลับไปในลักษณะของรูปภาพแบบนี้เนี่ย Google ค่อนข้างชอบมาก เพราะว่ามันเป็น Mind Map ที่ เห็นภาพชัดเจนในเรื่องของโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ที่ดีเนี่ย เว็บไซต์ที่ดีที่เราจะแฮ็กในคลิปนี้ก็คือเว็บไซต์ HubSpot HubSpot เป็นเครื่องมือ SaaS ตัวหนึ่งใช้ในการทำการตลาด ค่อนข้างที่จะมีตัวบทความค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมอยากจะทำตัว SaaS ตัวหนึ่งแล้วก็ทำเว็บไซต์หรือเอาเนื้อหาคล้ายๆกับ HubSpot เนี่ยผมก็ต้องการที่จะแฮ็กดูว่าเขาสร้าง Topical Map ยังไง วิธีการคือเราจะต้องดูตัว Sitemap ของตัวหน้าที่เป็น blog.hubspot ก็คือเป็นตัว subdomain ของ HubSpot ตัวนี้ให้ได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ชื่อว่า SEO Matter ตัวนี้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในส่วนของ Free SEO Tool แล้วก็หาเครื่องมือที่ชื่อว่า Free หาเครื่องมือที่ชื่อว่า Sitemap Finder พอกดตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาตัวโดเมนที่เราสนใจเนี่ยมาใส่ในนี้ พอใส่นี้แล้วปุ๊บกด submit พอ submit แล้วเราก็จะได้แหล่งว่าตัว sitemap เนี่ยมันอยู่ในหน้าไหน เราก็ copy ไปแล้วก็ไปเปิด ขึ้นมา ซึ่ง sitemap หลังบ้านหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยจะมีเราก็จะเห็นในส่วนของ category ต่างๆ เช่นเว็บไซต์ e-commerce customer agency the hustle ต่างๆเนี่ย ซึ่งมันก็จะตามไปด้วยหน้าบทความที่ตัว HubSpot เนี่ยส่งเข้า sitemap ทำให้ Google รู้จักโครงสร้างหรือรู้จักตัวบทความนั้นๆของตัว HubSpot สิ่งเราต้องทำคือถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยมันก็จะงงมากว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเรียงกันลักษณะแบบไหนมันจะงงมาก ผมจะใช้ AI ตัวหนึ่งเข้ามาช่วย ซึ่งไม่ใช่ ChatGPT ถ้าจะทำได้ก็ต้องใช้ ChatGPT ตัวเสียเงินเพราะมันต้องใช้ plugin แต่ว่าตัวที่ผมจะเรียกมาช่วยงานด้วยก็คือตัวนี้ก็คือตัวที่ชื่อว่า cloud.ai ตัว cloud.ai เนี่ยมันมีฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจคือมันสามารถใส่ไฟล์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ให้มัน คือแบบฟรี โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมก็จะ copy URL ตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในตัวอย่างเนี่ยผมคงไม่สามารถ copy ของ HubSpot ได้ทั้งหมดเพราะมันมีเยอะมาก แล้วก็ Ctrl V วางไปเลย พอวางแล้วมันก็จะได้เป็นไฟล์อย่างนี้มาให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร มันค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็ในที่นี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นั้น เราจะมี prompt อยู่หลักๆประมาณ 3 ตัว ผมก็จะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ในการที่จะเอา prompt ไปใช้งาน จากนั้นก็เอา prompt ที่จะใช้กับตัว cloud.ai มาเอามาใส่ตัวนี้ ซึ่ง prompt ตัวนี้ก็จะพูดถึงว่าในที่นี้เนี่ยเราจะทำในส่วนของ topical map เพราะฉะนั้นช่วยแยกส่วนของ URL topic แล้วก็ subtopic มาให้เราหน่อย โอเค ผมเอาตัวอย่างที่เสร็จแล้วเลยแล้วกัน ทีนี้ในที่นี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้มา เพราะฉะนั้นในส่วนของ cloud.ai มันก็จะแยกในส่วนที่เป็น topic กับ subtopic ที่เราก๊อปมาจาก sitemap เมื่อกี้มาให้ ซึ่งจะสามารถดูได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ถามว่ามีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมก็มี นั่นก็คือการที่เราใช้เครื่องมือตัว Ahrefs นั่นเอง Ahrefs มีฟังก์ชันหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ในส่วนของ Site Structure ทั้งหมดของเว็บไซต์ เราลองมาดูกัน วิธีการผมก็จะเข้ามาในส่วนของ Site Explorer แล้วก็ใส่ในส่วนของ blog.hubspot เข้าไป แล้วก็มาในฟังก์ชันตัวนี้ที่ชื่อว่า Site Structure เมื่อกด Site Structure แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของโครงสร้างเว็บไซต์ทั้งหมดของ blog.hubspot เมื่อกดปุ๊บนั้นผมก็จะเห็นหมวดหมู่ต่างๆ ว่าจะเป็น Marketing Sales เว็บไซต์ แถมผมก็จะรู้ได้อีกว่าในส่วน Category ไหนของ HubSpot ที่สร้าง Traffic ได้เยอะที่สุดเรียงลำดับมา เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็จะสามารถที่จะดูได้เลยว่าเราจะสร้างหมวดหมู่หรือทำ topical map ในส่วนของ SEO ยังไง หรือย่อยกว่านั้นเราก็ดูเนื้อหาดูหัวข้อของแต่ละบทความได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแลกมากับราคาที่สูงอยู่ของ Plan Advanced ก็คือ 399 เหรียญต่อเดือน ซึ่ง 399 เหรียญต่อเดือนนั้นก็จะอยู่ที่ 14,000 กว่าบาทต่อเดือน ฟังก์ชันที่ค่อนข้างแพงมาก แต่ว่าเรามีคำตอบให้สำหรับคนที่ต้องการอยากใช้งาน ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มหารเครื่องมือ SEO to Ahrefs กลุ่มที่ 2 ตอนนี้กลุ่มที่ 1 ของเรารับจำกัดที่ 30 ท่าน ตอนนี้จาก 14,000 บาทที่เราต้องจ่ายให้กับ Ahrefs กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่เถื่อนนะ มันสามารถที่จะหารกันได้จริง แล้วเราก็หารกันอยู่ตกที่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นต่อเดือน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในที่นี้ก็สามารถที่จะติดต่อมายังเพจของผมทำ SEO by JAY Funnel Lead ในที่นี้ พอเรารู้แล้วว่าในส่วนของการ hack topical SEO เนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้าง ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่สมมุติว่าเรามีไอเดีย keyword แล้วเราอยากจะให้ตัว ChatGPT มันช่วยเนี่ย เราจะทำยังไง มาถึงในส่วนที่ 2 คือใช้ ChatGPT ช่วยคิด Topical Map วิธีการก็ง่ายมากก็เข้าไปในส่วนของ ChatGPT แล้วก็เราก็สามารถจะสร้าง prompt ของเราขึ้นมาในที่นี้ผมมี prompt สำเร็จรูปให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้ไว้แล้ว ใส่ prompt ในตัวนี้เข้าไปคือ prompt ในที่นี้เนี่ยก็จะบอกว่าจะให้เราใช้ในส่วนของ semantic หา topic ที่มัน relevant ก็คือมันใกล้เคียงกัน มันเกี่ยวข้องกันสำหรับ 30 keyword นั่นเอง แล้วก็จะมีการให้เลือกภาษาได้ด้วย ซึ่งใน prompt ตัวนี้มันก็จะมีการแปลงเป็นภาษาอังกฤษให้ เพราะว่าเผื่อใครที่อยากที่จะเอา prompt ตัวนี้ไปทำภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทย เช่นเกาหลี สเปน ตุรกี อินเดียอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถจะใช้ตัวนี้แล้วก็เข้าใจ มันก็ต้องมี English Translate ด้วย ในที่นี้ผมลองยกตัวอย่างเป็นในส่วนของเพชรละกัน เป็นส่วนของสัตว์เลี้ยง แล้วก็ภาษาก็เอาเป็นภาษาไทยนี่แหละง่ายๆ ทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของตารางที่เป็น keyword ที่เกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ของสัตว์เลี้ยงทั้ง 30 อัน เมื่อเราได้มาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเหล่านี้เป็นไอเดียแล้วก็เอาไปทำเป็นในส่วนของ Category ของเว็บไซต์ตัวใหม่ของเราก็ได้นะครับ ย่อยไปกว่านั้นแน่นอนว่าพอเราได้ Category เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องการหัวข้อย่อยที่เป็นบทความอยู่ใน Category ของเราอีก เราสามารถที่จะใช้ prompt อีกตัวหนึ่งในการที่มา gen ได้นะครับ โดยที่ในที่นี้ก็ใช้ prompt ตัวที่ 2 ของผม ในที่นี้มันสามารถ create 30 new variation ที่ specific กับ topic ที่เราเลือกขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นคอลัมน์ให้ โอเค อย่างในที่นี้ผมบอกว่าผมอยากที่จะผมเอาหมวดหมู่ topic pet treats ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองใส่เข้าไปดู พอใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นตามหน้าจอตัวนี้ก็คือนะครับ topic pet treats แล้วก็ intent intent ในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะของ keyword ที่เกี่ยวข้องกับอะไรในที่นี้ แล้วก็ Thai keyword เช่นวิธีเลือกของกินสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ intent ที่เกี่ยวกับ buying guide หรือว่ารีวิวของกินสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น keyword ประเภทรีวิวนั่นเอง ซึ่งมันก็จะแยกออกมาให้เราก็จะอยู่ในหมวดหมู่ pet treat ตัวนี้ที่เราอาจจะสร้างมาอีก category หนึ่งนะครับ จบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของ ChatGPT หาไอเดียของ Topical Map SEO ให้กับเราได้ โดยที่ความถูกต้องนั้นอาจจะต้องมาตรวจสอบทีหลังอีกที แต่อย่างน้อยเราได้ไอเดียในการที่จะนำไปทำ keyword เพื่อที่จะทำเว็บไซต์ให้กับของเรานั่นเองสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ SEO เนื้อหาลงลึกเนื้อหาปฏิบัติจริงได้แบบนี้ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญใครมีคำถาม สามารถที่จะส่งมาให้เพื่อที่จะให้ผมนำมาเล่าผ่านทางช่องทาง YouTube ต่างๆ เหล่านี้ได้ ขอบคุณที่รับชมวันนี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ